กระทรวงการท่องเที่ยวเดินหน้ากระเช้าไฟฟ้าภูกระดึง กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหรืออพท.เดินหน้าโครงการก่อสร้างกระเช้าไฟฟ้าภูกระดึงภายใต้แนวทางการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลค่ะที่เน้นการเข้าถึงอย่างเท่าเทียมและส่งเสริมการพัฒนาอย่างยั่งยืนในทุกมิตินะคะย้ำได้ศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม อี ไอ เอ อย่างเข้มข้นยึดขั้นตอนทางกฎหมายครอบคลุมทั้งสิ่งแวดล้อมกายภาพสังคมสุขภาพและชุมชนจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นจากทุกฝ่ายอย่างโปร่งใสและมีส่วนร่วมเพื่อสร้างรายได้ให้กับท้องถิ่นค่ะนอกจากนี้กระเช้าไฟฟ้ายังเป็นเส้นทางช่วยชีวิตในยามฉุกเฉินทั้งนักท่องเที่ยวเจ้าหน้าที่และสัตว์ป่าค่ะโดยมีระยะการดำเนินการ สอง ปี หก เดือนใน แปด ขั้นตอนค่ะได้แก่ระยะที่ หนึ่ง พฤษภาคม หกแปด ถึงมีนาคม หกเก้า ศึกษา อี ไอ เอ อย่างละเอียดรับฟังความคิดเห็นประชาชน ระยะ สอง เมษายนถึงสิงหาคม หกเก้า ยื่นเสนอ อี ไอ เอ และขออนุญาตจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และระยะที่ สาม ค่ะ กันยายน หกเก้า ถึงพฤศจิกายน เจ็ดสิบ นะคะ เริ่มก่อสร้างกระเช้าไฟฟ้าคาดว่าจะใช้เวลา สิบสอง เดือนค่ะ ย้ำว่าโครงการกระเช้าไฟฟ้าภูกระดึงจะเป็นเครื่องมือในการฟื้นฟูและอนุรักษ์ทางธรรมชาติให้โอกาสกับผู้คนและการกระจายประโยชน์ทางเศรษฐกิจให้กับประชาชนในท้องถิ่นอย่างยั่งยืนค่ะ